สวัสดีค่ะ สวัสดี อรนุชไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ว่าตามที่พี่บอกต้องใช้ตัวเองว่าพี่นะ เพราะเคยขออนุญาตแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็พี่ๆหลายคนก็อนุญาต เราก็จะได้คุยกันได้แบบสบายใจ เอ่อ บางคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าพี่อยู่ที่เยอรมันนะคะ แล้วก็พี่เป็นฝ่าย เอ่อ สนับสนุนประเทศไทยนะคะ แล้วก็ รักสถาบันนะคะ เทิดทูนสถาบันนะคะ มากที่สุดของชีวิตที่ผ่านมา เพราะว่า ชีวิตที่อยู่เมืองไทยเนี่ย มันอยู่มาก่อนแล้วค่ะ อยู่มานานแล้วนะ เพราะว่ามาเยอรมันเนี่ยตอนอายุ สามสิบห้า นะคะ สามสิบสี่ ย่าง สามสิบห้า ตอนนี้ก็อายุ อายุ หกสิบสอง นะคะ หกสิบสอง เต็มแล้ว ก็หลายปีแล้วที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะ แต่ความ รักประเทศไทย ความจงรักภักดียังมีอยู่เยอะค่ะ ถ้าพวกควายเข้ามาฟัง อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของกู ไม่ว่ามึงจะคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่ และก็ขอบคุณแอดมินนะคะ หลายๆกลุ่มที่ผ่านให้ แต่กลุ่มใหญ่นะคะ กลุ่มเสื้อเหลืองใหญ่ แอดมินไม่ผ่านให้มาเป็นอาทิตย์ละ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ จะคอยส่งไปเรื่อยนะคะ ถ้าเขาไม่ผ่านให้ แล้วบางคนก็เขียนมาถามว่า เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ออกมาลงคลิปเลย นานแล้วไม่ได้เห็น อรนุชลงประจำค่ะ เพียงแต่แอดมินไม่ได้ผ่านให้อรนุชนะคะ ก็ถึงได้บอกว่าให้พี่ๆน้องๆเนี่ยไปกดตามใน YouTube เพราะว่าจะเห็นได้ง่ายแล้วก็เห็นได้ไวนะคะ อันนี้เราคุยกันแบบ เบาๆ วันนี้ วันนี้ วันนี้เราคุยกันแบบเบาๆก่อนนะ เดี๋ยวก็ดูกันแล้วกันว่าอรนุชจะคุยเบาๆแบบไหน เอาแต่ละเรื่องเลย ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องของจุฬาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน เรื่องแรกนะที่ยังข้องใจอยู่เนี่ย รัฐมนตรีการ เอ่อ กระทรวงการต่างประเทศท่านดอน ถามท่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ย ฮะ ว่าไอ้พวกที่มันหนีออกจากประเทศไทยเนี่ย มันใช้วีซ่าอะไรกัน ไอ้สามสี่ตัวเนี่ยที่มันหนีกันออกไปเนี่ย หนีจากประเทศไทยมันใช้วีซ่าอะไร วีซ่าลี้ภัยทางการเมืองประเทศไหนให้พวกมันไปกันวีซ่าลี้ภัยทางการเมือง กู กู กูยังสงสัยอยู่เลยเนี่ย จะเป็นไอ้ฟอร์ดหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ยานิสาพวกนี้มึง มึงใช้วีซ่าอะไรกันวะ มึงไปอยู่ประเทศไหนกันได้ ถ้ามึงมาแถวยุโรปเนี่ยนะ ถ้ามาแบบปกตินะมันอยู่ได้ไม่ถึงสามเดือนหรอก เขาก็เฉดหัวพวกมึงกลับแผ่นดินไทยแล้วมันก็จับพวกมึงติดคุกกันละ อันนี้กูสงสัยมานานแล้วเนี่ยทำไมไม่เห็นมีใครบอกข่าวสารกูเลย ไม่เห็นมีใครแจ้งรายละเอียดให้คนไทยได้รู้กันบ้างเลยว่าไอ้พวกที่มันหนีออกไปเนี่ยมันวีซ่าอะไรวะ กูข้องใจนะเนี่ยกูข้องใจจริงแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ย นะคะ ผู้สื่อข่าวลองถามหน่อยสิคะว่าวีซ่าที่พวกมันหนีกันออกไปเนี่ยมันวีซ่าอะไร แล้วพวกมันไปอยู่ประเทศไหนกัน นะ ถ้าอย่างไอ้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 ทักษิณเนี่ยไม่ต้องมาสนใจมันหรอกกับอีปูเนี่ยมันรู้อยู่แล้ว แต่ไอ้พวกเด็กถอยๆนะที่มันออกกันไปได้เนี่ยจากไอ้ไอ้ไอ้เส้นทางธรรมชาติเนี่ยกูยังไม่เคยเห็นพวกมึงออกมาเซลฟี่กันเลยว่าพวกมึงอยู่ประเทศไหน หรือว่ามึงก็ไปอยู่แถววัดแถวคลองหลวงไอ้คลองห้าหรือเปล่า ไปแอบซ่อนกันอยู่ตามตู้คอนเทนเนอร์หรือเปล่า มึงออกจากประเทศไทยง่ายแล้วมึงไปอยู่ประเทศไหนมันต้องตรวจสอบได้ มีมีไหมหลายๆคนข้องใจเหมือนพี่ไหมว่ามันไปอยู่ที่ไหนกันจริงไหมคะอันนี้ข้องใจจริงๆนะ ยังติดใจอยู่ เอาละส่วนไอ้พวกสามกีบเนี่ยไม่ทิ้งกันเนี่ยมึงจะทิ้งกันหรือไม่ทิ้งกันก็แล้วแต่แต่ถ้าพวกมึงไม่ทิ้งกันกูจะบอกมึงอย่าง ในเรือนจำเนี่ยนะเขามีที่ว่างให้เยอะกับพวกมึง แล้วมึงอย่าหวังนะธนาธรมึงบอกว่ามึงเป็นคนมีชื่อเสียงมีเอ่อมีชื่อเสียงมีอะไรก็แล้วแต่ของมึงเนี่ยไม่รู้มึงจะเป็นชื่อเสียงมึงจะเป็นนายกใน Facebook ใน Twitter มึงจะเป็นนายกที่ไหนก็แล้วแต่ก็เรื่องของมึงหรือมึงจะเป็นนายกในกลุ่มคณะส้มเน่ามึงก็นั่นก็เป็นเรื่องของมึงอีกเหมือนกันไม่ได้เกี่ยวกับกูแต่กูถามมึงหน่อยดิ มึงมามึงมาเรียกร้องสิทธิประกันตัวเนี่ย ฮะ ให้กับเออนักศึกษาให้กับอีเบนจาอีเบนจามาโดนไปกี่ครั้งละรอบที่แล้วโดนมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วศาลท่านก็ตั้งเงื่อนไขแล้วไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับ สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ให้มาจาบจ้วงไม่ให้มาสร้างคดีอีกและอีเบนจาทำอีกไหม พวกมึงนี่มันไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายเลยนะธนาธรตัวมึงน่ะเสร็จเรื่องหรือยังหลานมึงน่ะโดนคดีมหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม อีหลานมึงอะอีตัวดีน่ะอีตาเกอีตากับยายเก็บเห็ดนั่นน่ะ นะ ตัวมึงโดนมหนึ่งหนึ่งสองตัวมึงโดนคดี น้องชายมึงโดนสินบนใต้โต๊ะ ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ แม่มึงพี่มึงโดนเรื่องที่ดิน ขนาดเรือมึงอะมึงยังเอามาไม่ต้องเสียภาษีเลยอะ มามึงขับเข้ามามึงยังไม่ต้องเสียภาษีเลยเห็นไหมล่ะเรือมึงยอมขับอ้อมโลกไม่ยอมเสียภาษีให้กับประเทศไทย ไอ้ห่ารวยแบบไหนวะซื้อเรือมือสองมือสามวะ ฮะคนรวยจริงเนี่ยนะกูว่านะ กูเชื่อว่ามึงรวยจริงน่ะแต่ไอ้รวยแล้วแบบซื้อของของเก่ามาใช้เนี่ย มึงชอบดูถูกคนอื่นเขา กูดูถูกมึงเองนี่แหละฮะรวยประเภทไหนวะ เอาของเก่าซื้อของเก่ามาใช้กันซื้อของเก่าต้องมาแชร์กันในครอบครัวโอ้ทุย คนรวยจริงก็ไม่ซื้อของเก่าหรอกไอ้เปรตไอ้ควายชอบดูถูกคนอื่นกูก็จะได้ดูถูกมึงมั่ง มึงก็ไม่หลอกเพราะไอ้พวกควายของพวกมึงอะนะเอาล่ะ อย่าลืมล่ะพวกมึงแหมดิ้นกันพลาดเลย โดนแม่งตั้งแต่ เจ้านายลงขี้ข้ามาตราหนึ่งหนึ่งสอง เจ้านายก็สั่นใจพวกมึงเนี่ยมันพวกมึงเนี่ยถ้าเปรียบกับน้องหมาจนตอกเนี่ยนะ มันก็ยังจะดีกว่า น้องหมาจนตอกนี่ยังดีกว่านะ พวกหนึ่งมันพวกมึงนี่มันต้องเปรียบกับพวก ถ่อย พวกไม่มีจิตสำนึก พวกสันดานดิบว่าพวกมึงรู้จักไหมคำว่าสันดานดิบ พี่ก็จะพูดแบบภาษาไทยๆนะคะน้องจะพูดแบบภาษาไทยๆให้บรรดาคุณพี่นะคะคุณพี่รุ่นเราก็เป็นยายกันแล้วล่ะถ้าพูดถึงหลักกันนะเป็นยายเป็นตากันแล้วก็ จะได้ฟังง่ายๆไม่ต้องใช้ศัพท์แสลงเราจะไม่ใช้ศัพท์ฝรั่งกันนะพูดตาม ความคิดเห็นส่วนตัว และอย่างหนึ่งอรนุชที่อยู่เยอรมันนะคะ ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าฝ่ายตรงข้ามก็มีเยอะนะคะแล้วก็ฝ่ายที่ปกป้องสถาบันก็มีเยอะเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาไม่ออกตัวแรง แต่พี่ก็จะเสนออย่างหนึ่งนะคะให้กับน้องๆพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศ นะคะเอาความจริงออกมาออกคลิปกันมานะคะให้รู้ว่าเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยแต่เราก็ยังรักชาติเรายังปกป้องสถาบัน ออกมาเท่าที่ทำได้ค่ะไม่ต้องเอ่ยชื่อใครถ้าจะด่าใครก็ เอียงๆหน่อยนึงไม่ต้อง ไม่ต้องเอาชื่อมันไม่ต้องเอานามสกุลของมัน แค่นั้นเองมันไม่ผิดกฎหมายค่ะ เพียงแต่เราอย่าใช้คำหยาบคำต่ำเหมือนกับไอ้พวกไอ้พวกไพร่ ที่มันใช้คำหยาบคำต่ำคำแบบ หยาบคายมากอะนะเราเอาคำเลี่ยงๆอย่างนี้พอละพวกสัตว์พวกเดรัจฉานพวกถอยพวกเถื่อนพวกโคตรพ่อโคตรแม่บรรพบุรุษมันจังไรไม่สอนลูกหลานมัน นะแค่นี้เองนะ ส่วนไอ้บูดเนี่ยนะ ไอ้บูดเนี่ยนะกูว่าจิตใจมึงเนี่ยมันไม่ มันผิดปกตินะจิตใจมึงเนี่ย นะ อันนี้ก็เหมือนกัน จิตใจมึงเนี่ยมีแต่จ้องที่จะ หาข้อมูลแบบ ผิดผิดเขียนแบบ อ้อมอ้อมเอียงเอียงแต่จิตใจมึงลึกๆเนี่ยมึงอยากจะลบล้างสถาบันพวกมึงเป็นใครกัน ไอ้พวกที่คิดอยากจะลบล้างสถาบันเนี่ยพวกมึงเป็นใคร พวกมึงล่วงเกินพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า พวกมึงล่วงเกิน รัชกาลที่สิบ ตอนนี้พวกมึงกำลังมาล่วงเกินรัชกาลที่ห้า บัณฑิตเหรอ อัญเชิญพระเกี้ยว กูขี้เกียจมานั่งอธิบายเพราะกูไปอ่านมาแล้วกูไปเรียนรู้มาแล้วว่าพระเกี้ยวคืออะไร นะ กูเรียนรู้มาเยอะแล้ว ก่อนที่กูจะมาด่าพวกมึงพวกมึงเนี่ยมันเขาไม่ได้เรียกว่าบัณฑิตหรอกพวกมึงเนี่ยเขาเรียกว่าถอยอาศัยเครื่องแบบนักศึกษาเท่านั้นเอง โรงเรียนมึงเนี่ยมหาลัยพวกมึงเนี่ยนะไม่ได้สอนจิตใต้สำนึกของพวกมึงให้รู้จักบุญคุณ แผ่นดินไทย ที่มึงมีการศึกษาอยู่ทุกวันเนี่ยสถาบันพวกมึงเนี่ย ใครเป็นคนก่อตั้ง รัชกาลที่ห้า ที่พวกมึงกำลังเอาพระองค์มาหมิ่นกัน จะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่ รัชกาลที่หกเป็นคนตั้งชื่อมหาลัยให้พวกมึง ถ้ากูจำไม่ผิดนะ และก็ไม่มีใครบังคับให้พวกมึงด้วย เขามีมาตั้งนานแล้วพระเกี้ยว เขามีตั้งแต่ โคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงยังไม่เกิดกันเลยสัตว์ แล้วเขาก็อัญเชิญพระเกี้ยวเนี่ย มานาน พวกมึงเนี่ยนะ ไร้จิตสำนึก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า คนที่พวกมึงลงชื่อกัน พวกมึงเนี่ยมันเรียกว่า เศษมนุษย์ ความผิดเนี่ย มันต้องเริ่มต้นมาจากครอบครัว ครอบครัวอบรมลูกหลานมายังไง แล้วความผิดขั้นที่สอง ก็มาจากสถานการศึกษาที่ให้ความรู้กับพวกมึง แต่ไอหมาลัยของพวกมึงเนี่ยมันไม่ได้สร้างจิตสำนึกให้กับพวกมึง แล้วถ้าพวกมึงจบกันออกมาเนี่ยพวกมึงจะ มีอาชีพอะไรกัน ฮะ ความรู้พวกมึงที่พวกมึงเรียนกันมาเนี่ยมึงเรียนอะไรกันมา มึงเรียนวิชาอะไรกันมา พวกมึงคิดอยากจะลบล้างประวัติศาสตร์พวกมึงอยากจะทำในสิ่งที่พวกมึงอยากจะทำกันพวกมึงลึกลึกนึกอยากจะ เอาพระมหากษัตริย์องค์ไหนออกมาวิจารณ์กันพวกมึงไม่ได้ขับใช้คำว่าวิจารณ์พวกมึงใช้คำว่ากูต้องใช้คำว่าพวกมึงนะมันหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ทุกๆพระองค์ท่านอยู่เฉยทุกๆพระองค์ท่านไม่มีการมาเรียกร้องมาอะไรพวกมึงเลย ไม่เคยมาขอร้องให้พวกมึงรักพระองค์ พวกกูนี่แหละรักเอง เพราะว่าชาติกำเนิดพวกกูน่ะรากเหง้าพวกกูน่ะเป็นคนดี รากเหง้าพวกกูน่ะรักสถาบันรักแผ่นดินไทยรักธงชาติไทย ไม่อยากมีสีน้ำเงินเหรอไอ้สัตว์ถ้าไม่อยากมีสีน้ำเงินก็ต้องเฉดหัวออกจากประเทศไทย ไม่อยากมีสถาบันไม่อยากมีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเหรอ ออกไปจากประเทศไทยเหมือนกันมีปัญญาไหมไม่มีปัญญา แม่งเรียนมหาลัยดีๆความรู้ดีๆความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด พวกมึงน่ะมันเข้าข่ายบัณฑิตถอยบัณฑิตเถื่อน ครูบาอาจารย์พวกมึงเนี่ยมันพวกอาจง ครูบาอาจารย์พวกมึงเนี่ยหลายๆมหาลัยเนี่ยนะหลายๆสถานที่การศึกษาเนี่ย ฮะครูบาอาจารย์พวกมึงเนี่ยมันบรรดาสามกีบบรรดาควาย มาตราหนึ่งหนึ่งสองต้องอยู่คู่กับประเทศไทย มาตราหนึ่งหนึ่งสองมีทั่วโลกเพียงแต่ก็จะใช้มาตราห้าสามมาตราหกมาตราเขามีทั่วโลกปกป้องประมุขของชาติ จำไว้ด้วยไอ้ควาย ไอ้พวกที่พวกมึงสนับสนุนกันเนี่ยนะ ที่พวกมึงสนับสนุนกันพวกมึงเรียกร้องกันไอ้พวกหน้าตัวเมียทั้งหลายเนี่ย ไอ้สัตว์ไอ้แจ็คกบฏอีคางทูมไอ้ไอ้ไอ้ตาเข ตั้งแต่มีไอ้พวกสัตว์สัตว์นี่เข้ามาเนี่ย ประเทศไทยยังไม่สงบเลย จับแม่งให้หมดค่ะ จับให้หมด ไอ้หน้าศาลฎีกาที่ไปละเลงสีเนี่ยแม่งใช้คำพูดที่หยาบคายมากเลยต่ำไพร่กูว่าพวกมึงไม่ใช่นักศึกษาหรอกพวกมึงไม่ได้ทำมาหาแดกอะไรกันเลย เวลาโดนจับเรียกร้องอยากจะเรียนหนังสืออยากจะไปเรียนต่ออยากจะต้องสอบไม่เป็นไรหรอกอีอีควายสอบในเรือนจำได้ เดี๋ยวนี้เขามี อาจารย์พวกมึงจัดการส่งข้อสอบให้มันไปเรือนจำมึงออกจากเรือนจำมามึงก็จบพอดีแล้วดีไม่ดีมึงก็ได้ศึกษาต่อศึกษาต่อกันในเรือนจำ ติดไปคุกเนี่ยพวกมึงเนี่ย คนอย่างพวกมึงอ่ะติดคุกแบบประเทศไทยจะได้เจริญขึ้น ไปแดกข้าวฟรีภาษีมินเนี่ยน แม่งไม่ทำเหี้ยอะไรโคตรพ่อโคตรแม่มึงผสมกันมาออกมายังไงถึงได้มาเป็นพวกมึงวะหึ แล้วกูจะบอกมึงอย่างหนึ่งนะ ไอสัตว์บูด ฝ่ายอะไร อันนิยมโบราณโคตรพ่อโคตรแม่มึงพ่อแม่มึงไม่ใช่คนโบราณเหรอปู่ย่าตายายมึงอ่ะเกิดแผ่นดินไทยหรือเปล่าไอเลือดชั่ว ไม่มีใครก็มีไม่มีใครเขาบังคับหรอก คนน่ะเขารักกันเอง คนไทยเนี่ยถ้าเกิดกูเกิดมาก่อนมึงอีกกูเห็นมาก่อนมึงอีกมึงไปแหกตาดูไปถามโคตรพ่อโคตรแม่มึงดูสมัยก่อน ทีวีมีช่องไหนดังที่สุดช่องสี่บางขุนพรหม ดูแม่งทุกวันเลยบ้านกูดูทุกวันข่าวพระราชสำนักโคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่เคยดูเหรอทีวีไม่มีเหรอไอ้ควาย ข่าวพระราชสำนักก็เขามีมานานแล้วเพียงแต่ก็จะใช้หัวข้ออะไรแค่นั้นเองจะเปลี่ยนชื่อใหม่หรือจะอะไรก็แล้วแต่ แม่งพวกมึงไม่ได้ทำความดีอะไรเลย น้ำท่วมแม่งก็โจมตีประเทศไทย มีรัฐบาลชุดนี้มึงว่าเผด็จการเผด็จการโคตรพ่อโคตรแม่มึงเขาเลือกกันออกมา รอดูรุ่นพวกมึงเหอะ ไอ้รุ่นพรรคพวกมึงเนี่ยไอ้พรรคจังไรทั้งหลายเนี่ยกูก็จะรอดูเหมือนกันว่าอีกสองปีข้างหน้านะใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทย ลุงตู่สู้กับแม่งไปเลย อดทนมาได้เจ็ดปีแล้วลุงตู่สู้กับแม่มันอีก ประเทศไทยเจริญนี่ทุกวันนี้ที่ประเทศไทยเจริญเพราะอะไรไม่ใช่เพราะรัฐบาลชุดนี้เหรอไอ้ควายกี่รัฐบาลมาแล้วทำอะไรได้มั่ง ไอ้ทักษิณน่ะแดกเข้าไปเท่าไหร่อียิ่งลักษณ์แดกเข้าไปเท่าไหร่กี่แสนล้านกี่ล้านล้านกี่แสนแสนล้าน ทำประเทศไทยชิบหายเนี่ยทั้งน้ำท่วมทั้งสารพัดอย่างน้ำท่วมแม่งถึงท้องตูดเครื่องบินน่ะไอ้ควายรุ่นไหนมีมั่งมีรุ่นอียิ่งลักษณ์นี่แหละพวกมึงไปแหกตาดูชาวนาผูกคอตายกี่ร้อยคน ยิ่งไอ้ทักษิณน่ะเท่าไหร่กี่พันชีวิตที่ตาย มึงไม่ต้องไปดูไกลๆมึงไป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 ดูรุ่นไอ้ทักษิณ กี่คน แม่งชาวบ้านไม่รู้เรื่องอะไรเลยยังตายหาเลยยิงเพราะปลาอะไรปราบยาเสพติดปราบโคตรพ่อโคตรแม่มึง สองพันห้าร้อย ชีวิต จิตใจแม่งสัตว์รู้ไหม รุ่นนี้ดีขนาดไหนล่ะ รัฐบาลชุดเนี้ย กูยังว่าดีจนเกินไปด้วยซ้ำไปปล่อยพวกมึงหมิ่นสถาบันตั้งแต่ปีที่แล้วนะอีไมล์นะเสร็จเรื่องยังแม่งจะครบปีอยู่แล้วอีไมล์ตั้งแต่ยี่สิบหกตุลาปีที่แล้วหน้าสถานทูตเยอรมันกับอีเบนจาเนี่ยอีเบนจาสบายไปแล้วเหลืออีไมล์เนี่ย อีลุงอีกคนหนึ่งออกมาจะออกมาวันที่สามสิบเอ็ดตุลาแหมจะออกมาแบบสุดเหวี่ยงเลย ฮะ ลบล้างมาตราหนึ่งหนึ่งสองก่อนที่จะลบล้างมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วตัดหัวพวกมึงตัดลิ้นพวกมึงสัตว์เป็นอัมพาตไปซะ แม่งออกมาอีกจับแม่งมันอีกกระสุนยางเอาไม่อยู่เหรอตำรวจเป็นยังไง พวกมันมีอะไรกันบ้าง พวกมึงต้องดูแลลูกหลานพวกมึง แม่งเด็กสิบขวบแปดขวบ สอนลูกหลานพวกมึงให้ออกมาเหี้ยออกมาจังไรกัน แล้วถ้าลูกหลานพวกมึงมีอะไรเกิดขึ้นมึงโทษใครโทษรัฐบาลไม่ใช่หรอกพวกมึงกันเองแหละกัดกันเองยิ่งกว่าหมา กูน่ะนะอยากจะด่าหลายๆเรื่องนะกับพวกมึงเนี่ยนะ ไอ้สมศักดิ์เจียมเหมือนกันตายหายังยังไม่ตายอีกเหรอ กระดูกของมึงอะนะไอ้สมไอ้สมศักดิ์เจียมเวลาที่เขาจะเผามึงเนี่ยเผาแบบศพไม่มีหญ้าของพวกมึงเนี่ยต่างประเทศเนี่ย มึงเตรียมเนื้อ สนามหญ้าไว้ยัง ไว้ใส่เศษกระดูกพวกมึงอะฮะไอ้พวกที่ไม่ต้องกลับประเทศไทยพวกมึงก็ได้แค่แผ่นดินน้อยๆห้าเซนติเมตรสิบเซนติเมตร ดีไม่ดีเขาก็เผาพวกมึงเสร็จเอากระดูกทิ้งถังขยะ หรือว่าไปใส่รวมกันเอาไว้ แม่งไม่มีไม่มี ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ออกหนีออกจากประเทศไทยไปปากจังไรปากอับปีต่างชาติ กูนะไปดูเอ่อของอาจารย์กบมากูยังลมขึ้นหัวเลย มึงมาพูดถึงเกี่ยวกับ แหม กูไม่อยากจะลื้อออกมา กูเองเนี่ยนะกูจะบอกให้กูเองเนี่ยนะ กูก็อยู่ใน กูเองเนี่ยนะกู จะบอกว่าเอากูออกตัวแรงเหรอ กูไม่ได้ออกตัวแรงอะนะ แต่กูเห็นพวกมึงแล้วเนี่ย พวกมึงไม่เคยหยุดเลยไม่มีวันที่จะหยุดจนกว่าพวกมึงจะตาย จนกว่าพวกมึงจะตายจากโลกนี้ไป นั่นแหละคือวันที่จะหยุดปลุกปั่นพวกมึง แม่งเอางานพระบรมศพมาพูดงบประมาณเท่านั้นเท่านี้ไอ้ควายเอ้ยจิตอาสาทั้งนั้นจิตอาสาที่ก็ไปทำกัน วันนี้กูไม่มีเอกสารที่กูมีเอกสารกูจะลื้อให้มึงดู ว่าหนังสือพิมพ์ประเทศเยอรมันเนี่ยเขาชมเชยขนาดไหน วัฒนธรรมไทย จากคนไทยที่ช่วยเหลือกัน กูมีหนังสือพิมพ์กูเก็บเอาไว้ เสือกพวกมึงไม่ต้องมาเสือกเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมไทยไม่ต้องมาเสือกกับขนบประเพณีไทย ไม่ต้องมาเสือกกับคนที่เขารักปกป้องสถาบันพอพวกกูออกตัวแรงก็เรียกว่าพวกกูว่าพวกกูเป็นสลิ่ม คนบางคนเขาไม่ได้เป็นสลิ่มพวกมึงก็ไปด่าเขาเหมือนกูเนี่ยกูออกตัวหน่อยก็ว่ากูเป็นสลิ่ม สลิ่มแล้วหนักหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงไอ้สัตว์ กูก็จะพูดอย่างนี้จนกว่าที่กูจะพูดไม่ได้ แล้วบังเอิญปากกูนะยังแข็งแรงอยู่จำไว้ด้วยบรรดาควายมึงคอมเมนต์กูดีๆนะเป็นพื้นที่ของกูนะจำไว้ด้วยนะทั้งพวกไอสัตว์แล้วก็พวกไอสัตว์ทั้งหลาย อือฮึ แม่งก่อนที่จะมาเปรียบเทียบงบงบประมาณของพระบรม ศพของ พ่อหลวง พวกมึงไปศึกษางบประมาณของไอ้พวกประมุขชาติอื่นมั่งที่ก็ตายห่ากันเนี่ย นะ ว่าไอ้ประมุขชาติอื่นไอ้พวกประธานาธิบดีประเทศอื่นเขาเนี่ยที่ก็ตายกันเนี่ย ที่จะตายก็เรื่องโรคหัวใจหรือจะเป็นอะไรตายก็แล้วแต่เนี่ยไอ้ไปไปชาติอื่นเนี่ย มึงไปดูงบประมาณของพวกมันซิว่าพวกมันใช้งบประมาณเท่าไหร่ กี่หมื่นล้านบาท กว่าพวกมันจะเอาศพเอาโลงเนี่ยลงไปอยู่ในหลุมได้เนี่ย แล้วมึงไม่ต้องมาเสือก นะพวกมึงเนี่ยนะอยู่ต่างประเทศนะนะหาวิธีทำมาหาแดกของพวกมึงเถอะ ไม่ว่าพวกมึงจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่สำเร็จหรอกสถาบันต้องอยู่คู่กับประเทศไทย มาตราหนึ่งหนึ่งสองต้องอยู่คู่กับประเทศไทยมึงจำเอาไว้ด้วย ไอเนติวิทย์นี่ก็เหมือนกัน บ้านช่องมึงอยู่ไหนวะ เนติวิทย์พ่อแม่มึงเป็นไงมั่งฮะ พ่อแม่ไม่ได้สอนเหรอเนติวิทย์ หรือว่าพวกมึงไม่รู้จักคำว่ากตัญญูกตเวทีพวกมึงรู้จักแต่คำว่าเนรคุณเหรอพวกมึงเคยเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไหม ไอ้มหามหาลัยที่พวกมึงเรียนอยู่ในจุฬาเนี่ยมึงรู้ไหมประวัติศาสตร์มันเป็นยังไง ฮะมึงไปอ่านดูไปเปิดประวัติดูไป ว่า จุฬาเนี่ยได้มาจากไหนได้มาจากใครใครเป็นคนก่อตั้งใครเป็นคนตั้งชื่อใครที่ให้การศึกษากับพวกมึง ใครที่บริจาคที่ดินให้กับพวกมึง บอกแล้วไง หลายมหาลัย หลายสถานการศึกษา แม่งสอนเด็กให้เป็นควาย สอนให้เด็กอกตัญญู สอนให้เด็กเนรคุณ รวมทั้งโคตรพ่อโคตรแม่มันด้วย มีอะไรอีกคะมีอะไรให้เราสนุกกันอีกมีเยอะค่ะ ส่วนในทักษิณเนี่ยนะไม่ต้องพูดมากนะทักษิณมึงก็อยู่ในขับเห่าหอนของพวกมึงแหละนะ เผด็จการทหารเฮียกูไม่พูดแล้วเผด็จการทหารของมึงเนี่ยกูเบื่อจังเลยกูเบื่อเบื่อเบื่อฟังเวลาที่กูเห็นใครเขาเอาข่าวสารเนี่ยเขาเอาคลิปพวกมึงออกมาเนี่ยนะไอ้เผด็จการทหารมันตัวกู คนไทยเนี่ยเขาไม่ได้โง่นะไอ้ควายมันรู้คนไทยนะเขาโง่กันเหรอ คนไทยกับเจ็ดสิบล้านคนนะคนฉลาดนะหกสิบเก้าล้านคนน่ะคนที่โง่ตามมึงนะอีกสักล้านคนน่ะไอ้บรรดาควายเนี่ยมึงรอดูอีกสองปีข้างหน้าที่เขาจะเลือกตั้งกันมามึงจะไปเปลี่ยนชื่อพรรคเคียอะไรก็แล้วแต่แต่พรรคพวกมึงมันพรรคอสูรกาย แล้วเดี๋ยววันหลังเรามาคุยเรื่องยันตะกันค่ะนะวันหลังเราจะมาคุยเรื่องยันตะกันพี่จะมาลื้อเรื่องยันตะให้ฟัง เอาล่ะ นะ วันนี้เอาเบาๆยี่สิบห้านาที โอเคนะคะ นะยี่สิบห้านาทีแล้วว่ายังไงก็ อรนุชก็จะพยายามตามหากลุ่มนะคะตามหากลุ่มหลายๆกลุ่มที่ว่า พี่ก็จะมั่นใจจริงๆว่ากลุ่มนั้นรักสถาบันนะคะแล้วก็ เอ่อรักสถาบันแล้วก็เข้าเข้าใจนะคะเรื่อง รัฐบาลชุดนี้นะแต่ยังไง เราเห็นแล้วว่ารัฐบาลชุดนี้ทำอะไรได้บ้าง นะคะยังเชื่อมั่นแต่ยังว่าแล้วค่ะลุงตู่ค่ะ ทุกรัฐบาลแล้วค่ะ มันมีทั้ง ผู้ร่วมพรรคดีแล้วก็งูเห่านะ ก็ มันก็ต้องลุ้นกันนะ นะคะอยู่ที่ ครั้งต่อไปการเลือกตั้ง ก็ยัง พี่เชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่า เราเห็นแล้วนะคะว่าพรรคการเมืองพรรคไหน จังไรนะคะแล้วก็พรรคการเมืองพรรคไหนที่รักและสามารถที่จะ ปกป้องแผ่นดินไทยได้ ปกป้องสถาบันได้นะคะแต่ ออกตัวให้แรงนิดนึง นะ การที่จะปกป้องสถาบัน มันควรที่จะต้องออกตัวสักนิดนึงนะอย่ากลัวเลยค่ะ อย่ากลัวการที่จะออกตัวการที่จะมาปกป้องเพราะว่ากูคนธรรมดากูคนปกติ หน้ากูเห็นชัดที่อยู่กูมี งานการหน้าที่การงานหน้าที่การงานกูบอกมึงก่อนนะไอ้ควาย หน้าที่การงานกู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 เป็นเชฟนะกูเป็นกุ๊กนะมือหนึ่งของร้านอาหารเยอรมันนะจ๊ะ กูต้องบอกมึงก่อนหน้าที่การงานกู ดีทุกอย่างประวัติกูเพียบพร้อมครบทุกอย่าง อย่าลืมล่ะ ความดีกูทำมาหลายปีแล้วโอเคนะคะและยังไงก็ ไว้คุยกันใหม่ ดูแลตัวเองด้วยฉีดวัคซีนได้รีบฉีดเลยนะอรนุชไม่ได้หายไปไหน นะคะไปกดติดตามไว้ใน YouTube พี่จะได้ออกบ่อยๆแล้วก็มีกำลังใจคุยกันได้นานเพราะว่า Facebook เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะปิดสักวันนึงก็ได้เพราะว่าพี่เนี่ยด่าเอาไว้เยอะเลยนะโอเคนะเข้าใจกันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ